สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการที่ทำคุณเพลินเพลินภาษาอีสานนะคะ อยู่ในส่วนอีสานพาชิมพ่อแม่พี่น้องค่ะช่วงนี้นะคะรู้อยู่ว่ามันเป็นแบบฤดูฮ้อนช่วงฮ้อนช่วงเอ้า ตอนเช้านี้แดดฮ้อนแบบเปรี้ยงปร้างแบบอยากซักผ้าห่มโตโต้แบบให้แห้งเพราะว่าแดดนี่แบบเผาไหม้ตกบ่ายมานี่เป็นฟ้าอึมครึมฟ้าฮ้องบึ้มสีทั้งฟ้าผ่าบึ้มพี่น้องเอ้ยแล้วก็ฝนตก ตกแล้วแล้วบัดนี้เป็นหยังบัดนี้บ่เย็นอ้าวฮ้อนอ้าวอบอ้าวเหนียวตึงตังโอ้ยบ่เป็นตาอยู่บ่เป็นตาเศร้าพี่น้องค่ะบรรยากาศแบบเซ็กซี่เฮาต้องหาอย่างที่กินแล้วรู้สึกสดชื่น บอกไปน้ำลายแตกสวดๆเฮาต้องหาอย่างกินแบบสดชื่นช่วงนี้สิ่งที่สดชื่นน่ะก็คือผลไม้รากไม้พี่น้องเขาจะเข้าไปนั่งแช่อยู่ตู้เย็นก็บ่คือพี่น้องค่ะก็เลยต้องหาอย่างมาแบบกินให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นแล้วก็ชุ่มฉ่ำมื้อนี้เดินไปที่สวนหลังบ้านโอ้ยเหลียวเห็นผลไม้รากไม้ แต่ว่าบ่แม่นบ้านเจ้าของเด้บ้านผู้อื่นนะเว้าเล่นนะพี่น้องคะย่างเป็นสวนหลังบ้านแล้วเห็นผลไม้ที่เฮาปลูกเอาไว้ มีอีหยังแน่ มีอีหยังแน่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้ผลไม้ของเฮาสิเอามาตำผลไม้แบบสดชื่นเย็นฉ่ำว่ามีผลไม้อะไรบ้าง การันตีเลยว่าคุณแม่เอลซ่าต้องโปรยปลายเกล็ดหิมะเพื่อความเย็นฉ่ำแบบบึ้มบั้มและโพดโผโอ้ยพี่น้องเอ้ยแจ๋ว มื้อนี้เขาเลือกใส่พริกสดนะคะเพื่อความแบบว่าหอมหวน ตับ อันดับต่อไปเพิ่มความหวาน แบบของหวาน และตามด้วย คุณแม่เอลซ่าโปรยปลายเกล็ดหิมะเพื่อความเย็นฉ่ำ คุณนะระยิบระยับ เน้น ต่อไปเขาก็เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลา ตบท้ายด้วยกุ้งแห้งอบกรอบนะคะ เพื่อความกรอบกรุบ พูดนะพี่น้องคะ สวนหลังบ้านคนใดที่ไม่ฮอดสตรอเบอรี่ไม่ฮอดหมากองอกองุ่น
ไม่คนที่ดูอยู่เมืองนอกก็เยอะนะ
เอาคันอยู่เมืองนอกแล้วมีอยู่มีสตรอเบอรี่มีองุ่นมีอะไรบ้างเต็มไปหมดนี่พี่น้องคะเต็ม
เออ เบอร์รอกเบอร์รี่
อยู่นี่เอ้ย สตรอเบอรี่เนี่ยก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ซ้ำกำปั้นเลยพี่น้องคะนี่ละตำผลไม้รากไม้ช่วงนี้ผลไม้หลายเพราะว่ามันเป็นหนาฮ้อนเนาะมันจะเป็นผลไม้เมืองไทยสตรอเบอรี่ในบ้านเฮาก็มีเด้บางแอปเปิลนี่ก็เริ่มปลูกแล้วแต่อาจจะไม่ทันได้ผลผลิต ช่วงนี้ทางไหนก็หาได้ผลไม้หยังก็สร้างเอามาตำพี่น้องขารสชาติน้ำตำเนี่ยออกให้เป็นแบบ หวานเค็มนะฮะเราผลไม้ บลอซาบลอซาอย่าลอซาอยู่ใหญ่ ขออนุญาตเน้นเลยขออนุญาตเน้นอ่า สตรอเบอรี่พี่นะ
อืม พี่นะพี่น้อง ใหญ่มากอ่ะ ขออนุญาตเน้นสตรอเบอร์ก่อน
นี่พูดนะ วู้ จะเอาน้ำทางไหนมาลาดเนาะบัดนี้ อยากลาดน้ำสักหน่อยหน่อยนะ <laughs> ตักมาได้ นี่เอาเน้นอุ้ยเน้นก่อนนะ อืม นี่สตรอเบอรี่อร่อยมาก
จิ้มซะเป็นฟองดูเลย
อืม
ข้างใต้นี่คือผลไม้หมดเลยนะครับ ผลไม้หมดเลยจ้ะ นี่ อืม อืม ขออนุญาตตัก
ป้าสตรอเบอรี่เนี่ยโปรดแห้ง
ถล่ม ดูข้างใต้นี่ก็คือผลไม้ทั้งหมดนะ
เออถล่มทลายเบิดแล้วนี่
ผลไม้แบบแน่นๆ
ตักมาใส่จานเข้าไปก่อนเนาะ บักขนาดนี่อยู่ข้างล่างเด้อืม มีบักขนอกบักขนาด มีอหย่างอีกล่ะ
แก้วมี สับปะรด แก้วมังกร สตรอเบอรี่ เบอร์รี่
บักขนาดกับสับปะรดคืออันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์รี่ แล้วก็อะไรนะ แอปเปิ้ล
เออ แล้วก็มะเขือเทศราชินี
เออ
นี่อุ้ย กุ้งแห้งนี่พี่น้องเอาไปใส่ไมโครเวฟด้วยจ้ะจะประมาณสักสี่นาทีเด้อ อืมมันจะได้แบบความกรอบแบบกรุบกรับเด้อืม อืมอ่ะ มามาทั้งพี่บัดนี้พ่อ สิเน้นให้เบิ่ง นี่ <laughs> อืม เป็นไง มีฮอตบลูเบอร์ลอกบลูเบอร์รี่ผมตัว นี่ อืม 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 อุ้ยสดชื่นสดชื่นสดชื่นเลย อืม อืม อร่อยมาก อืม เอา ตอนนั้นอยู่บ้านน่ะคือว่าจะถามภาษาอีสานว่าละคำหืมแบบไหน
ฮะ
ฮะ
คำว่าอะไรนะ เมื่อวานยังพูดอยู่เลย อะไรนะ อะไรนะ มุนอุ่มลุมเหรอ มุม มุม มุมอุ่มลุม
<laughs> กี้ ภาษาอีสานมีคำว่ามุมอุ่มลุมอยู่บ่
อะไรล่ะ
<laughs>
จำไม่ได้
คำว่ามุนอุ่ยปุย
เอาก็แม่พูดว่ามุมอุ่มลุมด้วย
<laughs>
มุนอุ่มลุมใช่ปะ
พี่น้องทางไหนไม่ใช่
แม่พูด แม่พูด หมุนอุ่มหลุมก็คือหมุนอุ่ยปุ๋ย เออมันก็คำเดียวกันนั่นแหละแม่พูด
เอาบอเสือน่ะหล่อนไปเอาตัวอย่างในคลิปเดิมมาเลยฉันไม่ได้พูดคำว่ามุนอุ่มลุม ฉันบอกเข้ามา
หมุนอุยหุย ไม่ใช่หมุน
มุนอุ่ยปุยมุนอัญญะไปมามุนอุ่ยปุย
ฮัลโหล
เพิ่นก็สิมันอกมันใจเนาะ
<laughs> ก็จำได้อะไรหมุนหมุน
มันน่ามันใจเหรอ เอาสิเสนอให้ฟังเสนอให้ฟัง ขอเสนอภาษามันละค่ำกันละกันเสนอภาษามันละค่ำกันละกันภาษาภาษาวรสารพนะ
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสานวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่าหมุนอุ้ยปุ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยนี่กับหมุนอัญะนี่พี่น้องบอกคือกันเด้คำว่าหมุนอุ้ยปุ้ยนี่แปลว่า พังแบบเละอันนี้นะความรู้สึกของดูดิวของดูดิวเด้ขั้นคำว่าหมุนอัญะน่ะ
กระจัดกระจายอะเนาะ
พังแบบกระจัดกระจายเด้ผัวนี่เป็นวุ่นมากจะไปหาผัวเป็นคนอีสานก็ดอกรำคาญขี้คันมาแปลให้ฟัง อืม
หมุนอุ่มหลุม <laughs>
เอาว่าจะใส่มุมมุมหลุม
จักแล้วปนกันนั่นแหละ
บ้านไหนเขาพามามุมมุมหลุมบ่มีดอกเว้ย
<laughs> หมุนอุ่ยปุยอะ
มุนอุยปุย
หมุนอุ่ยปุย
มุน
หมุน
อุย
อุ่ย
ปุย
ปุย
เออรวมกันมุนอุยปุย
เออ หมุนอุ่ยปุย
อืมเอาลองเมาดูเป็นตัวอย่าง
หมุนอุ่ยปุย
เฮ้ยเป็นอย่างคือตำทำไมมุนอุยปุยอ่ะพูด
ว้าย เป็นหยังคือสับหน่อไม้หมุนอุ่ยปุย
เออได้อืมสตรอเบอรี่เดี๋ยวจะย่ำแบบหมุนอุยปุยเลยอะไร
ดู ใหญ่มาก อุ้ย ไปปัดโดน
<laughs> เอาก็นึกว่าสิกินเนาะ
<laughs> บอจะให้ดูว่ามันใหญ่มาก นู่น
ก็สิเดให้กินเนาะ
ลูกนั้นนะโคตรใหญ่เลย
อืม
ดูดิ
อืม
อุ้ย ใหญ่กว่าช้อนอีกอะ ทุกคน
พี่นะอืม
อืม
อืมเบิ่ง
อร่อยไหมสตรอเบอรี่อเมริกา
อร่อย มันอมเปรี้ยวนิดนึงนี่นี่โอ้ยย่อยอืม
แต่หนูชอบสตรอเบอรี่เกาหลี มันหวาน
แมนอันนั้นมันหวานมันมันหมอจะกินแบบเปล่าๆผลไม้หรือสตรอเบอรี่ที่เราจะเอามาแบบเฮ็ดจังซี่นะมันต้องมีรสชาติอมเปรี้ยวจักหน่อย
แมนบ่คะ
อืมแม่นแล้วล่ะหนูอืมแซ่บผู้ใดมากินผลไม้เนี่ยแนะนำเลยเมนูนี่เป๊ะ
กินแล้วสดชื่น
อืม
เอาผลไม้ไปแช่เย็นๆนะ
จักหมากอิหยังหน่อยเนี่ย
ไม่ใช่เบอร์ เอ้ย ไม่ใช่สตรอเอ้ย เชอร์รี่ โอ้
นี่
บ่แม่นเชอร์รี่นะครับ
บ่แม่นเซอรี่เนี่ยมันหมากอิหยังเหอะ
ตอนแรกหนูนึกว่าแม่หยิบเชอร์รี่
หมากพำ มีฮีอิหยังไม่ล่ะภาษาจีนดอก
ทำมี
อืมนี่ตักน้ำใส่สิ
ลาด
อืมอีฟดู
ความชุ่มฉ่ำ
นี่ความชุ่มและความชุ่มความฉ่ำนี่นี่ก็อย่ารอดซะ อืม ว่าท่านได้กินบักขนาดอยู่ บักขนาดนี่แม่ส่งมาให้จากเมืองเลยนะจ๊ะ
อืม
ขนาดบ้านไรม่วง บักนัด บักนัดนี่ช้ำช้ำ อืม บักนัดแซ่บมาก
แซ่บไหม
อืม
โอ้โฮ ถ้าคนอยู่ต่างประเทศเขาคงจะมีแบบผลไม้เลิศ ๆเนาะ
เนาะ อืม สับปะรดเลิศ
เออ จะมีใครเอาเงาะมายำไหมไม่มี <laughs> ยำเงาะ
โอ้ยบ่มีดอกค่ะ อันนี้ก็บอก <laughs>
<laughs>
อัน
มันมีคน
อยากหืม
มันมีคนเอาทุเรียนมาปั่นเป็นน้ำด้วยนะ
โอ้จักแหละ อัน อยากให้เสนอคำภาษาอีสานอหย่างแน่ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาด้วยจ้ารอบหน้าคลิปหน้าเสด็จเสนอให้นะเพื่อลังคนนี่เป็นแบบ คนแบบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางสิบฟังบ่รู้เรื่องว่าโอ๊ย
ภาคกลาง
บอกว่าอีหยังสินะ ลองพิมพ์มา อืม
เบอร์รี่อร่อยไหมหรือเปรี้ยวๆเอา
อะไร อะไร
เบอร์รี่ อร่อยไหมเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
เออ บลูเบอร์รี่
โอ้
<chuckles>
เป็นหยังมื้อนี่มันฮ้อนโพดติ หึ
<chuckles>
มันหมุนอุ้ยปุ้ยแท้บัดนี้การเบ้าเนี่ยเป็นหยังคือหมุนอุ้ยปุ้ยแท
<chuckles> ก็มันห้มุย หมุน <chuckles> หมุนอะไรที่หนูบอก
หมุนโอ้ยมุมอุ้มลุม
เออ หมุนอุ้มลุม
โอ้ผมไม่อยากหัวแท้ซับไม่มุมอุ้มลุม
<chuckles>
มันแปลว่าหยังมันต้องไปเว้าใส่กับอีหยังมุมอุ้มลุม
อืม <chuckles>
โอ้ย เอาล่ะพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วรู้สึกชอบ ในเมนูนี้แล้วว่า เบิ่งแล้วเออสนุกสนานหรือว่า เปิดไปแล้วก็ให้ดูดิวนั่งกินข้าวเป็นหมู่ไปกะขั้นมาก กะ กดคอมเมนต์กัน กดไลค์หรือว่าอีหยังก็ได้พี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ดูดิวแล้วก็อีฟเนาะในช่องอีสานพาเพลินส่วนอีสานพาสอบพาซิมอีหยังกะซางนะคะ ดุจดิวกับอีฟนี่ตั้งใจเฮ็ดคลิปอีหลีเนื่องจากว่าต้องการนำเสนอเมนูต่างๆนู่นเนี่ยเพื่อให้แบบทุกคนได้เบิ่งแล้ว สนุกสนานแน่หรือว่าเบิ่งแล้วซื่อๆกะบ่เป็นหยังพี่น้องค่ะเฮาเฮ็ดเต็มที่ นะฮะคันเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ดุจดิวกับอีพร้อมก่อนสิจะกลับไปเฮาก็ต้องซอย ซอยซอยซอยพ่อแม่พี่น้องฟังซอย คุณสาวสักหน่อยบ่รู้จักสตรอเบอรี่ บัดพอดถือผู้ชายจับ
ปี้ <chuckles>
<laughs> ว้ายเป็นหยังคือสีแดงคือสตรอเบอรี่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอันนี้ก็ซอย สวัสดีค่ะ <laughs>